เฮ้ยคุณ เออ
ขอโทษค่ะ
ปริ้นเป็นไรเปล่า
ครับ
ไม่เป็นไรแก
หัวหน้าคะ
ครับ
นี่ปริ้นค่ะเพื่อนของดิฉันที่เพิ่งมาสมัครงานใหม่อะค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับคุณปิ้นผมซันนะครับไงก็ยินดีต้อนรับสู่บริษัทเรานะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับคุณโป๋ถ้าไงก็ช่วงเนี้ยฝากสอนงานคุณปิ้นหน่อยนะจะได้แบ่งเบาภาระงานของคุณด้วย
รับทราบค่ะหัวหน้า
นี่คุณปิ้นถ้าคุณสงสัยอะไรเนี่ยสามารถถามคุณโป๋ได้เลยนะหรือว่าจะถามที่ผมก็ได้
ได้ค่ะหัวหน้า
ครับ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วอะค่ะพวกเราขอตัวก่อนนะคะหัวหน้า
เชิญครับ
แก หัวหน้าแกนะ ทั้งหล่อทั้งใจดีเลยอะ แถมยังยิ้มหวานอีกต่างหาก เมื่อกี้ตอนเขายิ้มมานะ ฉันแทบจะละลายลงไปกองกับพื้นเลยอะ
ก็ใจเย็นก่อนไหมล่ะ
แกเห็นตอนที่เขามองฉันไหมอะ จากเซนส์ของฉันนะ ฉันคิดว่าเขาต้องแอบชอบฉันแน่ๆเลยอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอแก แต่เมื่อกี้อ่ะฉันก็มองอยู่นะหัวหน้าเขาก็มองตาแกบ่อยๆอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ ว่าแต่ หัวหน้าแกนี่มีแฟนยังอะ
โสดจ้าโสดสนิทเลย
งั้น ฉันว่าฉันจะจีบหัวหน้าเอามาเป็นแฟนเลย
ฉันก็เอาใจช่วยแกแล้วกันนะแต่ตอนเนี้ยทำงานก่อนจ้างานเพียบเลยเร็ว
โอเค โอเค ไปไป
เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะหัวหน้า
อ่ะคุณโป
หัวหน้าเรียกดิฉันมามีอะไรปะคะ
คืออ่ะคุณโปนั่งก่อนสิครับ
ค่ะ
พอดีว่าผมมีเรื่องจะถามนิดหน่อยนะครับ
มีเรื่องจะถามอะไรดิฉันเหรอคะ
<laughs> คือว่าผมอยากรู้ว่า คุณปิ้นเนี่ย เขามีแฟนหรือยังนะครับ พอดีว่า ในใบประวัติมันไม่ได้เขียนไว้นะครับ
โถ นึกว่าเรื่องอะไรปริ้นเหรอคะ
<laughs> ครับ
โสดค่ะโสดสนิทเลยนะคะ
เออเหรอครับ ดีจังเลยนะครับ ถ้างั้น ผมไม่มีเรื่องจะถามนะครับเชิญคุณโปเนี่ยไปทำงานต่อได้เลยครับ
ยินดีค่ะหัวหน้า สู้ๆนะคะ ดิฉันเอาใจช่วยค่ะ
ครับถ้างั้นก็ งานของคุณโปเนี่ย รีบๆมาส่งเลยนะครับ
ได้ค่ะขอตัวนะคะ
เชิญครับ
แหมแหม ยายโป๋ หนุ่มที่ไหนเขาซื้อดอกไม้ให้จ๊ะ
ใช่ ผู้ชายซื้อดอกไม้ให้ แต่ไม่ได้ให้ฉันหรอกนะเขาฝากมาให้แก
จริงเหรอ
อ่ะ หัวหน้าเขาฝากมาให้อ่ะ
เป็นแฟนกันนะครับ แก หัวหน้าเขาขอฉันเป็นแฟนอะ
เออ
เฮ้ย เหมือนฝันไปเลยอะ นี่ฉันตื่นอยู่ใช่ไหม โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย ขอบคุณมากเลยนะโป๋ ทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นเพราะแกเลยอะ แกทั้งฝากงานให้ทำให้ฉันมีเงินเลี้ยงพ่อแม่อะแถมยังเป็นกรรมเทพให้ฉันกับหัวหน้าได้เป็นแฟนกันอีก ขอบใจแกมากนะโป๋ ชีวิตฉันดีขึ้นก็เพราะแกเลยนะเนี่ย เพื่อนรักของฉัน
ไม่เป็นไรหรอกแก ก็เราอ่ะเพื่อนรักกันนี่นา อะไรที่ฉันช่วยได้เนี่ยฉันก็เต็มใจช่วย ว่าแต่ตอนเนี้ยแกรีบไปตอบคำถามหัวหน้าเถอะป่านเนี้ยคงชะเง้อมองหาแกใหญ่แล้วมั้ง
เออจริงด้วย งั้นเดี๋ยวฉันมานะแก
เออ
นึงนะ
ปริ้น อันนี้โปรเจกต์ของสาขาเพชรบุรีนะ เดี๋ยวปริ้นช่วยทำสรุปให้ทีนะ พรุ่งนี้ต้องส่งให้หัวหน้าดูอะ
โทษทีนะแก พอดีว่าฉันไม่ว่างทำอ่ะ งั้น แกเอากลับไปทำที่บ้านให้เสร็จเลยก็แล้วกันนะ
เฮ้ย แต่โปรเจกต์เนี้ยหัวหน้าเขาให้เราสองคนช่วยกันทำไม่ใช่หรอ เรานี่ก็เหลือแค่สรุปเองนะ
ก็เหลือแค่สรุปเอง แกก็เอากลับไปทำเองสิโป๋ นี่ ฉันจะเตือนความจำแกให้นะ ว่าตอนเนี้ยฉันเป็นแฟนของหัวหน้าแล้ว ไม่ใช่เด็กฝึกงานกระจอกกระจอกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ยปริ้น ถึงแกจะเป็นแฟนของหัวหน้าเนี่ย แต่แกก็ยังทำงานตำแหน่งเดียวกับฉันนะ ถ้าแกเกี่ยงงานแบบเนี้ย ก็เท่ากับว่าแกเอาเปรียบฉันอยู่อะสิ แล้วอีกอย่างอะนะ ฉันก็ยังมีงานที่จะต้องรีบเคลียร์อีก2 งานน่ะ ฉันทำไม่ทันหรอกปริ้น
ไม่ทันแล้วไงอะ ไม่ทันมันก็เรื่องของแกปะ ฉันว่านะ แกเอาเวลาที่ยืนบ่นฉันอยู่เนี่ย กลับไปทำงานที่โต๊ะแกดีกว่า อ่ะ เอาไปสิ แค่นี้ อ่ะ
อะไรกันนะปริน
ก็ งานไงแกช่วยเคลียร์ให้เสร็จด้วยนะอ๋อแล้วฉันขอภายในวันนี้นะจ๊ะ
ปริน ทำไมแกทำตัวเปลี่ยนไปขนาดนี้อ่ะ นี่ฉันเป็นเพื่อนแกนะ
ฮะ อะไรนะ อะไรทำให้แกเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคนอย่างฉันน่ะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าฉันเนี่ยไม่มีเพื่อนเป็นพนักงานกระจอกกระจอกหรอกนะ และแกก็รีบทำงานให้เสร็จด้วยเพราะถ้าทำไม่เสร็จเนี่ย ฉันก็จะไปฟ้องหัวหน้าว่าแกเอาแต่อู้งาน เล่นแต่โทรศัพท์มือถือ ให้เขาหักเงินเดือนแกดีไหม หรือไม่นะ เขาอาจจะไล่แกออกเลยก็ได้
เฮ้ยปริน ทำไมแกเป็นคนแบบนี้อ่ะ เสียแรงนะ ที่ฉันเห็นแกเป็นเพื่อน คอยช่วยเหลือแกทุกอย่างเลยอ่ะ ฉันขอเตือนอะไรไว้อย่างนะ ผู้ชาย อะไรที่ได้ง่ายๆ เขาก็ต้องเอาอยู่แล้ว แต่อะไรที่ได้มาง่ายๆ เขาก็เบื่อเร็วเท่านั้นแหละ แกลืมไปแล้วเหรอว่าหัวหน้าเนี่ยเขาทั้งหล่อทั้งรวย แกไม่คิดบ้างเหรอว่าจะมีผู้หญิงที่หน้าตาดีกว่าแกฐานะดีกว่าแก ชาติตระกูลดีกว่าแกมาชอบหัวหน้าเขาอะ เฮ้ย ระวังไว้บ้างก็ดีนะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยหัวหน้าเขาทิ้งแกขึ้นมา แกจะกลายเป็นหมาหัวเน่าที่ไม่มีใครเอา
ไม่มีทาง หัวหน้าเนี่ยเขารักฉันหลงฉันจะตาย ไม่มีทางทิ้งฉันหรอก ที่แกพูดมาเนี่ย เพราะแกอิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ ดูแกสิ ทำงานมาตั้งนาน หัวหน้าเขายังไม่เหลียวมองแกเลย ผิดกับฉันเนาะ เข้ามาทำงานได้ไม่เท่าไหร่ ก็ได้เป็นแฟนหัวหน้า เข้าใจแล้วเนี่ย ก็รีบเคลียร์งานของแกให้เสร็จด้วย ไปก่อนนะจ๊ะ ป๋อแกเห็นหัวหน้าไหม แกไม่ได้ยินที่ฉันถามเหรอ ป๋อ
ไม่เห็น
นี่แกอย่ามาโกหกฉันนะ แกตอบฉันมาดีกว่าว่าหัวหน้าอยู่ไหน
นี่ปริ้นแกเห็นไหมเนี่ยว่าฉันทำงานงงๆๆอยู่เนี่ย ฉันไม่ได้นั่งเฝ้าหัวหน้าเขาทั้งวันนะถึงจะรู้ว่าเขาไปไหนมาไหนอ่ะ แต่ที่แน่ๆตัวแกเองอ่ะเป็นแฟนหัวหน้าไม่ใช่หรอ แล้วทำไมแกถึงไม่รู้ล่ะว่าแฟนแกหายไปไหน
ก็ถ้าฉันรู้เนี่ย ฉันจะเสียเวลามาคุยกับแกไหม ถามอะไรโง่ๆ ไปไหนของเขา โทรศัพท์ก็ไม่รับอ่ะ
เชิญครับ
คุณซัน แล้วอีนี่มันเป็นใครอ่ะ ทำไมต้องเดินควงแขนกันมาแบบนี้ด้วยอ่ะ
นี่คุณปิน คุณช่วยพูดจาให้มันสุภาพนิดนึงนะ และตอนนี้สถานะคุณกับผมเนี่ย เราไม่ใช่แฟนกันแล้วผมคือหัวหน้าส่วนคุณเนี่ย คือลูกน้อง ผมลืมแนะนำเลย นี่คุณเปิ้ล เลขาใหม่ของผม หรือเรียกง่ายๆว่าแฟนใหม่ของผมเอง ส่วนคุณนะช่วยไปเก็บข้าวของคุณเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกแล้วกัน มาอยู่ข้างๆคุณโป๋นะ คุณเข้าใจไหม
ไม่ ฉันไม่ยอม แก มันตัวดี แกแย่งผัวฉัน แกโดนแน่
เฮ้ยเป็นหยุดอย่างนี้เป็นทำอะไรเนี่ยเป็นหยุด
ไอ้คุณ
หยุดเป็น
เป็น บอกให้หยุดไงหยุด นี่ เป็นบ้าหรือไงฮะ ตอนนี้ ผมเปลี่ยนใจแล้ว คุณเนี่ยถูกไล่ออก ไม่ต้องอยู่ในบริษัทผมแล้ว แล้วก็ไปเก็บข้าวของคุณเนี่ยแล้วก็ออกไปซะ นี่คุณเปิ้ล
ค่ะ
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไร ขอโทษนะคะหัวหน้าพอดีว่ามีเอกสารด่วนจากฝ่ายการตลาดให้หัวหน้าเซ็นด้วยค่ะ
โอเคครับ ถ้ายังไงเนี่ย เอาไปให้ผมที่ห้องแล้วกัน
ได้ค่ะ
ส่วนคุณเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปซะ คุณโป๋ ถ้าเขาไม่ออกไปเนี่ย ให้รปภ.เนี่ย มาลากคอออกไปเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ไปคุณเปิ้ล
คุณซัน อี
ฉันละสมเพชแกจริงๆเลยอ่ะ ต้องกลายมาเป็นคนตกงาน แถมยังโดนแฟนทิ้งด้วยอ่ะ
โป๋ แกช่วยฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่หรอแกช่วยฉันด้วยนะโป๋ฉันขอร้องนะ
เสียใจด้วยนะ เพราะว่าพนักงานกระจอกกระจอกอย่างฉันเนี่ย คงช่วยอะไรแกไม่ได้หรอก แล้วฉันเนี่ย ก็เป็นคนเจ็บแล้วจำ ใครทำดีกับฉัน หรือใครทำแย่กับฉัน อีกอย่างอะนะ เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันด้วยหรอ ฉันไม่เห็นจำได้เลยอะ ไปก่อนนะ
ป๋อ ป๋อ <laughs>